สงสารวายุนเขานะครับ นี่ผมเพิ่งรู้นะ ว่าเขาเก็บเด็กไว้ แล้วก็เลี้ยงมาจนโตโดยไม่ปริปากบอกไอ้มีมันสักคำอ่ะ เขาคงลำบากเลือดตาแทบกระเด็น อย่างที่คุณพร้อมจิตพูดไว้นั่นแหละครับ
ความจริง ฉันน่าจะบอกกับคุณรามินมาตั้งนานแล้วอะ
อ้าว
คุณนิตยาห้ามฉันไว้ ไม่ให้ฉันบอกเรื่องนี้กับคุณรามิน
ก็เลยเสนอทุนวิจัยกับคุณ
แต่ฉันว่า มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ฉันจะต้อง ทำในสิ่งที่ฉันควรทำสักที มีเวลาไหมคะ เพนมีเรื่องจะคุยกับคุณ
วันนี้ผมมีประชุมทั้งวันครับ
เรื่องของวายูนค่ะ คุณไม่ได้เจอเธอเลยใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้เจอเธอมาเป็นปีแล้วครับ คุณเจอเธอเหรอครับ
เพนไม่ได้เจอแค่วายูนนะคะ แต่เพนเจอลูกของเธอด้วย
ลูกของวายุนกับนิโคลาย
ไม่ใช่ค่ะ เป็นลูกของวายูน กับคุณ
คุณพูดอะไร
วายูนก็โกหกคุณนะคะ ว่าเขาทำแท้ง แต่เขาเก็บเด็กไว้ และเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดีจนถึงเดี๋ยวนี้
ไม่จริง
ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ไปพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองสิคะ เพนรู้ว่าตอนนี้วายุนอยู่ที่ไหน เขาไปเช่าอพาร์ตเมนต์ใหม่อยู่กันสี่ชีวิตคือตัวเขา ญาติผู้ใหญ่ที่มาจากเมืองไทยอีกสองคน แล้วก็ลูก
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ไปดูเมียวเมียวกันเนาะ
บ๊ายบาย
แมวแมวแมวมาแมวมาทางนี้ เที่ยว
วายูน
ให้ปะคะให้ปะคุณค่ะเอารับหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสาม ให้คุณยาย
ให้ยายลูก
ให้คุณยายแวบ
โอ้ thank you โอ้ อ่ะรับนะคะรับนะคะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าหนูน้อยคนนี้ ชื่ออะไรครับ
อ๋อลีล่าค่ะ คุณมา ทำงานหรือว่ามาเที่ยวคะ
เอ่อ ผมมาประชุมนะครับ
อ๋อค่ะ คุณคงมีลูกสาว เหมือนกันสิคะ
ครับ
แย่งบอลแย่งบอลแย่งบอล
ลีล่าขา ลีล่า
เออ ให้คุณลุงคะ
ขอบอลหน่อยนะคะ
โยนบอลกันไงโยนบอลกันไง
ให้คุณลุงให้โยนคุณลุง
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ เผื่อคราวหน้า จะได้ทักกันถูก
คุณไปเจอลีล่ามแล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณยังคิดว่าเด็กนั่นเน่ะเป็นลูกของวายูนกับหนุ่มรัสเซียนคนนั้นอยู่หรือเปล่า
ไม่ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ก็รู้ ถ้าเด็กคนนั้นเป็นลูกของนิโคลายจริง ป่านนี้ วายูนคงแต่งงานกับหมอนั่นไปแล้ว ผมนี่มันโง่จริงๆเลย เป็นผู้ชายหน้าตัวเมีย ที่ทำผู้หญิงท้องแล้วไม่ยอมรับผิดชอบอะไรเลย
แล้วคุณคิดว่า คุณจะทำยังไงต่อไป
ผมจะเอาวายุนกับลูก กลับคืนมาให้ได้
แต่แกอย่าลืมสิ คุณน้าของแกเขาคงไม่ยอมง่ายๆแน่ ไม่อย่างนั้นน่ะ เขาคงไม่ปล่อยให้เรื่องของแกมีปัญหาบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้หรอก
อาทิตย์หน้าคุณหญิงนวลละออกับลูกสาวก็จะมาเวียนนานี่แหละค่ะ ดิฉันตั้งใจว่า จะให้รามินพาน้องไปเที่ยว
ก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้ทำความรู้จักกันไว้ก่อน
คุณนาครับ ขอผมคุยกับคุณน้าหน่อยครับ
เออ รอก่อนไม่ได้แล้วไงนิดนะกำลังคุยธุระอยู่กับคุณหญิงนิต้า
เรื่องวายูนครับ
ขออนุญาตคุณหญิงสักครู่นะคะ
เชิญค่ะ
รามิน ทำไมรามินถึงได้ทำตัวเสียมารยาทตอนหน้าคุณหญิงนิต้าอย่างนี้
ทำไมคุณน้าไม่บอกผมครับ เรื่องวายูนกับลูก
ก็ทำไมจะต้องบอก ในเมื่อมันไม่ใช่ลูกของรามิน
แต่คุณเพียงเพนบอกความจริงกับผมหมดแล้วนะครับ ว่าเด็กนั่นคือลูกของผม
ก็รามินเป็นคนบอกกับน้าเองนี่ว่าแม่วายูนั่นบอกกับรามินเองว่าเอาเด็กออกไปแล้ว
ไม่จริงครับ วายูนไม่ได้ทำแท้ง แต่เขายังเก็บลูกไว้จนถึงเดี๋ยวนี้
นี่มันจะเอาลูกมาแบล็กเมลเอาเงินจากรามินงั้นเหรอ
คุณน้า คุณน้าเลิกคิดแบบนี้สักทีเถอะครับ ว่าผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาหาผมเขาจะกอบโกยเงินอย่างเดียว วายุนไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าตอนนี้ผมรู้ความจริงหมดแล้ว เขาก็อยู่ของเขา และเขาก็ไม่เคยติดต่อกลับมาเลย ตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้น
ก็ดีแล้วนี่จ๊ะ ในเมื่อมันอยากจะเก็บลูกเอาไว้แล้วมันก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร มันก็ดีกับรามินเองนี่จ๊ะ รามินจะได้มี ชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่งงานกับผู้หญิงที่ดีๆ
ไม่ครับคุณน้า ผมจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงที่คุณน้า สรรหามาให้อีกแล้ว ผมจะกลับไปหาวายูน กลับไปแก้ไขความผิด ที่ผมเคยทำกับเขาไว้
น้าไม่ยอมให้รามินทำอย่างนั้นแน่ๆ
แต่ผมจะทำครับ
รามิน รามิน
นิตยา คุณนิตยาคะ คุณนิตยาใจเย็นๆก่อนนะคะนั่งก่อนค่ะ คุณนิตยาใจเย็นก่อนค่ะ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆ